เมื่อสงครามยุติลง โดยฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ และมีการเปิดเจรจาทำสนธิสัญญาสงบศึกณพระราชวังแวร์ซายน์กรุงปารีส รัฐบาลสยาม ได้แต่งตั้งพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤษดากร อัครราชทูตพิเศษประจำกรุงปารีส และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าไตรทศประพันธ์กรมหมื่นเทววงศ์วโรไทย เสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้แทนไปเจรจาขอแก้ไขสัญญากับประเทศต่างๆ ครั้งนั้น สหรัฐอเมริกาเป็นเพียงประเทศเดียวที่ยอมรับข้อเสนอของสยาม ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันได้กล่าวว่า ชาวอเมริกันจะทำสัญญาฉบับใหม่ให้สยามอย่างเสมอภาคโดยไม่เรียกร้องสิ่งตอบแทน สยามและสหรัฐอเมริกา ได้ลงนามในสนธิสัญญาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตของคนในบังคับอเมริกัน และเลิกภาษีขาเข้าร้อยละสาม สยามมีเสรีภาพที่จะกำหนดอัตราภาษีขาเข้าเองอันเป็นแบบอย่างให้สามารถเจรจาแก้สัญญาในลักษณะเดียวกันนี้กับมหาอำนาจตะวันตกชาติอื่นๆได้สะดวกขึ้น ดังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่า สัญญาใหม่ฉบับนี้ เป็นหลักประกันความยุติธรรมที่รัฐบาลอเมริกาได้มอบให้กับเรา และนับเป็นบันไดที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในการแก้ไขสนธิสัญญาเก่าๆซึ่งเป็นอุปสรรคต่อความเจริญของประเทศ อเมริกาได้สร้างความหวังใหม่ให้แก่เราว่า มหาอำนาจอื่นๆคงจะช่วยเราขจัดอุปสรรคของประเทศด้วย รัฐบาลและประชาชนชาวสยามต่างชื่นชมน้ำใจไมตรีของชาวอเมริกันที่หยิบยื่นอิสรภาพและความเสมอภาคให้ และนับแต่นั้นมา สัมพันธภาพระหว่างสองประเทศก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น
สามปีต่อมา ดรฟรานซิส บีแซ บุตรเขยประธานาธิบดีวิลสัน ซึ่งรัฐบาลสยามได้ติดต่อให้เข้ามาเป็นที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ และได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เดินทางไปกับพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าไตรทศประพันธ์ กรมหมื่นเทววงศ์วโรไทย เสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อเจรจาขอแก้ไขสนธิสัญญาที่สยามเสียเปรียบกับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในยุโรป นับเป็นงานที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่ง คณะของดร.ฟรานซิส บีแซเจรจากับประเทศต่างๆทั่วยุโรปราวสองปี ในที่สุดก็สามารถผลักดันให้ประเทศเหล่านั้นยอมตกลงแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคกับสยาม ขณะเดียวกันผลสำเร็จจากการที่สยามสามารถแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคได้ในครั้งนี้ก็ได้เป็นแบบอย่างและช่วยปูทางให้อีกหลายประเทศในการผลักดันการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคในลักษณะเดียวกันจนบรรลุผลเช่นกัน นับเป็นความสำเร็จของรัฐบาลสยามที่ได้ยกระดับสถานะของประเทศให้เป็นที่ยอมรับในเวทีโลกมากยิ่งขึ้น
ก็คือโดยรวมๆแล้วผมคิดว่า รัฐบาลสยามในตอนนั้น ค่อนข้างจะมีฐานะ เป็นที่ยอมรับเนี่ยในการติดต่อ กับประเทศ ที่พัฒนาแล้วเนี่ยประเทศมหาอำนาจต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะ ก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่สามารถรักษา เอกราชอธิปไตยเนี่ย โดยการเพื่อว่า พัฒนานะทำให้ประเทศสยามทันสมัยนะแล้วก็สามารถมีความคิดมีความเข้าใจเนี่ย ตรงกันนะในเรื่องนะจุดหมายของความเจริญก้าวหน้าของอารยธรรมเนี่ยมันคืออะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าผู้นำประเทศเอเชียอื่นๆเนี่ย ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในการเพื่อยกระดับตัวเองในฐานะทางชนชั้นนำของเขาเนี่ยใช่ไหม ให้เพื่อว่าเจรจาแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกอันเดียวกันกับผู้นำของยุโรปอเมริกาเนี่ยได้ อันนี้เป็นเป็นเป็นลักษณะพิเศษมากๆเลยที่ผมคิดว่า ทำให้สยามเนี่ย เป็นประเทศ เดียวมั่งในประเทศที่ที่ไม่ได้เป็นมหาอำนาจในในเอเชียต่างๆเนี่ย ที่สามารถเข้าไปเจรจาเข้าไป เนี่ย ทำให้เป็นที่ยอมรับเนี่ยของ มหาอำนาจในตะวันตกได้นะ
การเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคค่อยๆลุล่วงไปทีละประเทศจนถึงปลายรัชสมัย นี่คืออีกบทบันทึกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของแผ่นดินที่ฉายภาพความพยายามในการปลดเปลื้องพันธนาการของอธิปไตยซึ่งฉุดรั้งการพัฒนาประเทศมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี และนับเป็นย่างก้าวสำคัญในการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคซึ่งสำเร็จลุล่วงโดยสมบูรณ์ในทศวรรษต่อมา
กล่าวได้ว่า ความสำเร็จอันเกิดจากความมุ่งมั่นในการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เสมอภาคกันนั้น เกิดมาจากรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวงให้กับประเทศ ทำให้ประเทศไทยมีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ตราบจนทุกวันนี้
คำนำหน้าชื่อเพื่อแบ่งเพศของบุคคลเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่สถานะทางสังคมของบุคคลจะถูกกำหนดไว้หน้าชื่อของแต่ละคนหากเป็นชนชั้นสูงจะใช้คำนำหน้าชื่อเป็นท่านหรือท้าว แต่หากเป็นแค่ไพร่จะใช้ว่าอำแดงหรือนาย การใช้คำนำหน้านามในลักษณะนี้สะท้อนภาพสังคมไทยในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีแต่เมื่อในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวระบบแบ่งชนชั้นวรรณะในสังคมลดน้อยลงคำเรียกอ้ายอีก็หมดไปพร้อมๆกับระบบทาสที่เปลี่ยนไปสู่การค้าแรงงานอย่างเป็นทางการมากขึ้น ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ออกพระราชกฤษฎีกาคำนำหน้านามสตรีกำหนดให้เปลี่ยนคำนำหน้าชื่อผู้หญิงจากอำแดงเป็นนางสาวและหากแต่งงานแล้วให้เปลี่ยนเป็นนางให้สอดคล้องกับธรรมเนียมของตะวันตกที่ใช้คำว่ามิสและมิสซิส ในขณะที่ผู้ชายยังคงใช้นายเช่นเดียวกับเด็กชายและเด็กหญิงสืบมาถึงปัจจุบัน